คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้มีเหตุให้เจ้าหน้าที่แล้วก็ประชาชนที่ไปใช้บริการที่ศูนย์สาธารณะแห่งหนึ่งนะคะในพื้นที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาค่ะหนีตายกันจ้าละวันเลยเนื่องจากว่ามีเหตุการณ์ก็คือต้นยางนาต้นใหญ่ค่ะแล้วก็อายุเก่าแก่ประมาณสัก300 ปีได้หักโค่นลงมาทับอาคารแบบนี้และนี่ก็คือสภาพอาคารนะคะ
ครับ
เป็นอาคารของศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลตำบลพิมายค่ะอยู่ที่นครราชสีมาถูกต้นยางนาอายุประมาณ300 ปีหักโค่นล้มทับหลังคาเสียหายกระเบื้องหลังคาชั้นบนแตกหักแล้วก็พังลงมาทั้งแถบเลยนะคะด้านในโดยเฉพาะชั้น2มีของพังเยอะเลยค่ะทั้งคอมพิวเตอร์โต๊ะเก้าอี้ตู้เอกสารเคราะห์ดีจริงๆที่เจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ได้รับอันตรายแล้วก็ประชาชนที่ไปใช้บริการวิ่งหนีกันออกมาได้ทันก็เลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะไปถามแม่ค้าที่ขายอาหารอยู่บริเวณหน้าศูนย์นะคะก็เล่าว่าขณะเกิดเหตุเห็นต้นยางนาค่อยๆค่อยๆเอนตัวลงมาแล้วก็หักโค่นลงมาทับอาคารต่อหน้าต่อตาเลยค่ะผู้ที่อยู่ในอาคารวิ่งหนีเอาตัวรอดกันโกลาหลเลยค่ะ
มันจะมีกิ่งลงมาก่อนใช่ไหม
ครับ
กิ่งลงมาเสร็จ เป็นสัญญาณมันเหมือนสโลเลยอ่ะเราไปทับต้นนี่แล้วก็ร่วงลงมา
ครับ อ๋อ
แต่ว่ากิ่งอันนี้ลงมาก่อน
ครับค่อยๆสโลว์ลงใช่ไหมอ๋อ
ค่อยๆสโลลง ยังไม่หายตื่นเต้นเลย
อ๋อครับ
ควันแบบโอ้โห ดังยังไม่ถึงร้านสีทองเนี่ยเขาได้ยินอ่ะจ้ะ
โอ้ ครับครับ
ในตลาดร้านสีเจริญอะไรเขามาตามเสียงเลย เสียงดังมาก
สำหรับต้นยางนานี้นะคะเป็น1ใน2ต้นที่ยังเหลืออยู่ในพื้นที่อาคารศูนย์บริการสาธารณสุขแห่งนี้ค่ะซึ่งมันมีอายุประมาณ 250-300 ปีเลยนะต้นไม้พวกนี้สมัยก่อนมีหลายต้นแต่ว่าก่อนหน้านี้มันก็ทยอยตายยืนต้นตายจากภัยธรรมชาติบ้างนะคะแล้วก็ผุพังไปตามกาลเวลาบ้างซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้ก็ยังเหลือต้นยางนาอีก1ต้นนะคะก็เพราะฉะนั้นทางเจ้าหน้าที่เองก็ต้องเข้าไปสำรวจตรวจดูกันหน่อยนะว่ามันยังอยู่ดีหรือเปล่านะกลัวว่ามันจะล้มลงมาอีกนะคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่จะประเมินความเสียหายของอาคารแล้วก็ตรวจสอบความมั่นคงของต้นยางนาที่เหลืออยู่ป้องกันเหตุซ้ำรอยเรื่องนี้สำคัญมากนะคะคุณผู้ชมเพราะเดี๋ยวก่อนจะเข้าหน้าร้อนอย่างเต็มที่แล้วก็หลังจากเข้าหน้าร้อนแล้วอาจจะเกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในหลายพื้นที่เพราะฉะนั้นพื้นที่ไหนที่มีต้นไม้ใหญ่นะคะอย่าลืมตรวจสอบสภาพลำต้นว่าเอ็นผิดปกติหรือเปล่ามันเป็นต้นที่เป็นเป้าปะทะลมไหมดูตามลำต้นมีโพรงมีรอยร้าวหรือเปล่านะคะหรือแม้แต่การสังเกตง่ายๆรากมันโผล่รากมันรอยอยู่หรือเปล่าจะได้เข้าไปจัดการนะจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ